เคยไหมครับ ที่อยู่ดีๆ ก็มีคำถามหนึ่งแวบเข้ามาในหัว ถ้าวันนี้เราถูกหวยรางวัลที่หนึ่งชีวิตจะเป็นยังไง คำถามนี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆ เพราะมันคือความฝันที่หลายคนเฝ้ารอ ความฝันที่อยากจะมีชีวิตที่สบายขึ้น อยากจะปลดภาระหนี้สินทั้งหมด อยากจะมีโอกาสทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมากขึ้น ไม่ว่าความฝันของคุณจะเป็นอะไรก็ตาม วันนี้ความฝันนั้นได้กลายเป็นความจริงแล้วสำหรับคนคนหนึ่งที่กลายเป็นเศรษฐีใหม่ในชั่วข้ามคืน เขาคนนี้ถูกรางวัลสลากดิจิทัล เป็นเงินสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ในพอดแคสต์ตอนนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความโชคดีนี้ คุณจะได้รู้ว่าชีวิตของคนถูกหวยรางวัลใหญ่เปลี่ยนไปแค่ไหน รวมถึงเทคนิคการซื้อหวยในยุคดิจิทัล และที่สำคัญคุณจะได้คำตอบว่าทำไมตอนนี้ใครๆก็หันมาซื้อหวยออนไลน์กันมากขึ้น ถ้าคุณพร้อมแล้วเราไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดพร้อมๆกันเลยครับ ในที่สุดเราก็มาถึงเรื่องที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของเศรษฐีใหม่ที่ถูกรางวัลสลากดิจิทัลแบบจัดเต็มถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ลองนึกภาพตามผมนะครับ ปกติแล้วการถูกรางวัลที่หนึ่งก็ว่ายากแล้ว แต่การถูกรางวัลที่หนึ่งแบบหวยชุดเนี่ยยิ่งกว่ายากไปอีก เพราะในตลาดทั่วไปคุณต้องเจอราคาที่พุ่งสูงลิ่วเป็นเท่าตัว แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงวดนี้ได้ทำให้หลายคนต้องกลับมาทบทวนเรื่องการซื้อหวยกันใหม่เลย ข่าวนี้เริ่มต้นจากข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองครับ โดยในระบบของสลากดิจิทัล มีผู้โชคดีคนหนึ่งที่ซื้อสลากรางวัลที่หนึ่งเพียงเลขชุดเดียว แต่ซื้อซ้ำกันถึง ยี่สิบเจ็ด ใบ นั่นหมายความว่าเขาเลือก lottery เลขเดียวกับรางวัลที่หนึ่งของงวดนี้ แล้วก็กดซื้อรวดเดียวไปเลย ยี่สิบเจ็ด ใบ ซึ่งในระบบสลากดิจิทัล หนึ่ง ใบมีมูลค่า หก ล้านบาท เมื่อนำมาคูณด้วยจำนวน ยี่สิบเจ็ด ใบแล้ว ก็จะได้ตัวเลขที่ทำเอาเราทุกคนต้องร้องว้าว นั่นก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาท หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องซื้อเยอะขนาดนั้น มันเป็นเรื่องของความบังเอิญหรือเปล่า คำตอบที่น่าจะเป็นไปได้คือ มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจครับ การซื้อสลากดิจิทัลทำให้คุณสามารถมองเห็นได้ทันทีว่าเลขที่คุณชอบมีจำนวนเหลืออยู่ในระบบกี่ใบ ถ้าคุณมีความมั่นใจในเลขนั้นจริงๆ คุณก็สามารถกดซื้อได้แบบเต็มที่เลย เท่าที่ระบบมีให้ ไม่ต้องไปตามหาตามแผง ไม่ต้องกังวลเรื่องราคาที่บวกเพิ่ม นี่จึงเป็นโอกาสที่เปิดขึ้นมาให้กับนักเสี่ยงโชคที่ใจถึง และอยากจะเพิ่มโอกาสในการถูกรางวัลใหญ่ นอกจากเศรษฐีใหม่คนนี้แล้ว ในงวดเดียวกันยังมีผู้โชคดีอื่น ๆ อีกหลายคน เป็นหลักฐานยืนยันถึงความนิยมของสลากดิจิทัลครับ ลองดูสถิติที่น่าสนใจนี่สิ ผู้ถูกรางวัลที่ หนึ่ง แบบใบเดียว หก ล้านบาท มีถึง ห้า คน ผู้ถูกรางวัลที่ หนึ่ง แบบ สอง ใบ สิบสอง ล้านบาท มี สอง คน ผู้ถูกรางวัลที่ หนึ่ง แบบ สี่ ใบ ยี่สิบสี่ ล้านบาท มี สอง คน ผู้ถูกรางวัลที่ หนึ่ง แบบ สิบ ใบ หกสิบ ล้านบาท มี หนึ่ง คน ตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการซื้อหวยผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังกำลังกลายเป็นเรื่องปกติในยุคนี้ เพราะมันเข้าถึงง่าย สะดวก และที่สำคัญคือได้ลอตเตอรี่ในราคา แปดสิบ บาท ซึ่งเป็นราคาที่กฎหมายกำหนดไว้ทำให้หมดปัญหาการขายเกินราคาที่เคยเป็นประเด็นมานานหลายปี ลองจินตนาการดูสิครับว่า การถูกรางวัลใหญ่ขนาดนี้จะเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งไปได้มากขนาดไหน จากคนธรรมดาที่อาจจะเคยมีภาระหนี้สิน มีความฝันที่ไม่เคยเป็นจริง อยู่ๆก็มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วชีวิตของคนที่ถูกรางวัลใหญ่จริง ๆ เป็นยังไง พวกเขาทำอะไรกันบ้างหลังได้รับเงินรางวัล เรามาฟังเรื่องราวจากชีวิตจริงของพวกเขากันต่อเลยดีกว่าครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับเศรษฐีใหม่ที่ถูกรางวัล หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านไปแล้วนะครับ ผมอยากพาคุณไปฟังอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้สะท้อนแค่ความโชคดีเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความรัก ความผูกพัน และความสุขที่แท้จริงอีกด้วยครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรี กับผู้โชคดีที่มาในนามของแม่ค้าร้อยพวงมาลัย ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไปสองใบ คิดเป็นเงินรางวัล สิบสอง ล้านบาท ถ้าเป็นเมื่อก่อน การจะตามหาซื้อลอตเตอรี่เลขเดียวกันถึง สอง ใบ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ แต่เธอก็สามารถทำได้ด้วยการซื้อสลากดิจิทัล ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเหมือนกับผู้โชคดีอีกหลาย ๆ คนในงวดนี้ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของเธอดูน่าสนใจยิ่งกว่าเงินรางวัลที่ได้ ก็คือเรื่องราวของความรักที่เธอมีกับคนข้างกายครับ ในวันที่เธอได้รับเงินรางวัลนั้น เธอกับแฟนสาวได้ไปทำบุญและแก้บนที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่ง ในอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี และในขณะที่ผู้คนมากมายต่างมาร่วมแสดงความยินดี เพื่อนบ้านและคนในครอบครัวต่างก็มาร่วมเฉลิมฉลอง แต่กลับมีภาพหนึ่งที่น่าประทับใจมากๆ นั่นก็คือภาพที่เธอกำลังนั่งร้อยพวงมาลัยอยู่กับแฟนสาวของเธออย่างใจเย็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ผู้สื่อข่าวได้เข้าไปสอบถามเธอว่าทำไมยังคงนั่งร้อยพวงมาลัยอยู่ เธอตอบกลับมาอย่างเรียบง่ายแต่กินใจว่า ไม่เลิกหรอกอาชีพนี้ยังคงทำมาหากินอยู่เรื่อยๆ คำตอบนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินเพียงอย่างเดียว แต่ยังคงเป็นความสุขที่ได้จากการทำงาน การได้อยู่กับคนที่รัก และการได้ใช้ชีวิตในแบบที่เธอเคยเป็นมา ที่น่ารักไปกว่านั้นก็คือ เรื่องราวความรักของเธอและแฟนสาวครับ พวกเขาอยู่ด้วยกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ และในวันที่ถูกรางวัลใหญ่ ก็ยังมีภาพที่ทั้งคู่แสดงความรักต่อกันอย่างเปิดเผย อย่างการหอมแก้มกันต่อหน้าผู้คนมากมาย สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนที่ได้เห็นเลยครับ ผู้หญิงคนนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การถูกรางวัลใหญ่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทิ้งทุกอย่างที่เราเคยเป็น เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เสมอไป แต่เราสามารถใช้เงินรางวัลนี้เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ชีวิตปัจจุบันของเราดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้นได้ เรื่องราวของแม่ค้าร้อยพวงมาลัยคนนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เราเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับเงินที่มากมายมหาศาลเสมอไป บางครั้งการที่เรามีคนที่รักอยู่เคียงข้าง การที่เราได้ทำในสิ่งที่รัก และการที่เรายังคงใช้ชีวิตในแบบที่เราพอใจ ก็เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้การถูกรางวัล สิบสอง ล้านเลยครับ หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวสุดซึ้งของแม่ค้าร้อยพวงมาลัยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะพาคุณไปพบกับอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน และน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเลยครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพนักงานขับรถอบต ที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งกลายเป็นเศรษฐีใหม่ด้วยเงินรางวัล หก ล้านบาท หลายคนอาจจะคิดว่าการถูกหวย หก ล้านบาทเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของเขาน่าสนใจก็คือ วิธีการที่เขาได้ lottery ใบนี้มาครับ พนักงานขับรถอบตคนนี้ได้ lottery ใบนี้มาจากการซื้อออนไลน์ครับ โดยเขาซื้อสลากชุดทั้งหมด ห้า ใบ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์หนึ่ง ซึ่งใน ห้า ใบนั้นมีใบหนึ่งที่ถูกรางวัลที่ หนึ่ง และอีกใบหนึ่งถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัว คือเลข เจ็ดเจ็ด ทำให้เขาได้รับโชค สอง ชั้นเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้เป็นกระแสไวรัลและถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ ก็คือความซื่อสัตย์ของคนขายครับ เพราะเมื่อผลสลากออก ผู้ขาย lottery ออนไลน์ ซึ่งอยู่ในจังหวัดพิจิตรได้โทรศัพท์มาแจ้งข่าวดีกับเขาด้วยตัวเอง ทั้งๆที่เขายังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง การกระทำแบบนี้แสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์และจรรยาบรรณในการทำธุรกิจที่ไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะในโลกปัจจุบันการที่เราจะเจอคนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เรื่องราวนี้ได้รับความชื่นชมอย่างมากในสังคม เมื่อข่าวการถูกรางวัลแพร่สะพัดออกไป เพื่อนร่วมงานและชาวบ้านในพื้นที่ต่างก็มาแสดงความยินดีกับเขาอย่างล้นหลาม บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่า ความสุขไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของเงินทอง แต่ยังเป็นเรื่องของการได้แบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้างอีกด้วย เรื่องราวของพนักงานขับรถอบต คนนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เราเห็นว่า ความโชคดีสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร หรือมีฐานะแบบไหน และยังเป็นตัวอย่างที่ดีว่า การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านช่องทางออนไลน์ที่น่าเชื่อถือ ก็สามารถนำโชคมาให้คุณได้จริง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกโกง หรือถูกเอาเปรียบครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนวิธีการซื้อหวยของคนไทยไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้โชคดีกันไปแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคำถามที่ผุดขึ้นมาในใจของหลายคนตอนนี้ก็คือ อะไรกันแน่ที่ทำให้ความโชคดีเหล่านี้เกิดขึ้นได้ง่ายกว่าที่เคย คำตอบก็คือ สลากดิจิตอลซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เข้ามาเปลี่ยนวิธีการเสี่ยงโชคของคนไทยไปอย่างสิ้นเชิงครับ ถ้าลองมองย้อนกลับไปในอดีต การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยาก และมีข้อจำกัดหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการต้องเดินทางไปที่แผงลอตเตอรี่ การต้องเลือกจากเลขที่มีอยู่จำกัด และปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือ การซื้อหวยชุดในราคาที่แพงเกินจริง จากราคาใบละ แปดสิบ บาท ก็อาจจะกลายเป็น ร้อย บาท ร้อยยี่สิบ บาท หรือบางทีก็ ร้อยห้าสิบ บาทก็มีทำให้หลายคนต้องยอมควักเงินเพิ่มเพื่อเลขที่ต้องการ และยิ่งเลขไหนสวย เลขไหนดัง ราคาก็ยิ่งพุ่งสูงขึ้นไปอีก แต่พอสลากดิจิตอลเข้ามาในตลาด ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ โครงการนี้ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมดเลย โดยมีเป้าหมายหลักคือการทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสลากในราคาที่ยุติธรรม และยังช่วยควบคุมการขายสลากเกินราคาได้อีกด้วย แล้วสลากดิจิทัลทำได้ยังไงคำตอบก็คือ ง่ายมากๆครับ อันดับแรกเลยคือความสะดวกสบาย คุณสามารถซื้อสลากได้ทุกที่ทุกเวลา ขอแค่มีโทรศัพท์มือถือและแอปพลิเคชันเป๋าตัง คุณก็สามารถเลือกซื้อเลขที่คุณชอบได้ทันที ไม่ต้องเดินหา ไม่ต้องต่อคิว ทำให้การซื้อหวยกลายเป็นเรื่องที่ง่ายเหมือนการสั่งอาหารออนไลน์ครับ อันดับที่ สอง คือความน่าเชื่อถือและความปลอดภัย เพราะทุกอย่างถูกบันทึกในระบบดิจิทัลทำให้หมดปัญหาเรื่องการทำ lottery หายหรือถูกสับเปลี่ยน และเมื่อคุณถูกรางวัล เงินรางวัลจะถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารโดยตรง โดยที่คุณไม่ต้องเดินทางไปขึ้นเงินเองที่กองสลากเลย สะดวกสุดๆ ไปเลยใช่ไหมครับ และสุดท้าย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย คือ ราคาที่ยุติธรรม สลากดิจิทัลทุกใบมีราคาเดียว คือ แปดสิบ บาท ไม่ว่าจะเป็นเลขสวย เลขดัง หรือหวยชุด คนก็สามารถซื้อได้ในราคาเท่านี้ทำให้ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันในการเข้าถึงเลขที่ต้องการ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การซื้อหวยชุดในราคาแพง กลายเป็นเรื่องที่ไม่มีใครสนใจอีกต่อไป เพราะเราสามารถซื้อหวยชุดในราคา แปดสิบ บาทได้แล้วจากในแอป จากที่เคยเป็นเพียงแค่ช่องทางเสริม สลากดิจิทัลได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นช่องทางหลักที่ผู้คนจำนวนมากหันมาใช้งานกันแล้วครับ ตัวเลขผู้ใช้งานและยอดขายก็พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆงวด นั่นเป็นเพราะมันตอบโจทย์ความต้องการของนักเสี่ยงโชคยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นความง่าย ความปลอดภัย หรือราคาที่เป็นธรรมครับ ซึ่งความสำเร็จของสลากดิจิทัลนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้น แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคในยุคปัจจุบันด้วยครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยลองซื้อสลากดิจิทัลกันบ้างหรือยัง และคุณมีเทคนิคในการเลือกเลขเด็ดกันยังไงบ้าง ตอนนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมช่องทางการซื้อสลากแบบนี้ถึงได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ ของนักเสี่ยงโชคยุคใหม่ไปแล้ว เหตุผลสำคัญข้อแรกเลยคือ การเข้าถึงที่ง่ายกว่าเดิมมากๆครับ ลองนึกถึงเมื่อก่อนที่ต้องไปเดินหาแผงลอตเตอรี่ บางทีเลขที่อยากได้ก็ไม่มี บางแผงก็หมด บางแผงก็อยู่ไกล แต่ตอนนี้ทุกอย่างถูกรวมไว้ในมือถือของคุณแล้วครับ คุณแค่นั่งอยู่ที่บ้านก็สามารถเลือกซื้อเลขที่ชอบได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางทำให้เรื่องการซื้อหวยกลายเป็นเรื่องง่ายและสะดวกสบายสุดๆ เหตุผลข้อที่ สอง คือ ราคาที่ยุติธรรมครับ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เพราะปัญหาการขายสลากเกินราคา เป็นประเด็นที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานานหลายปี แต่สลากดิจิทัลเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างตรงจุด ด้วยราคาที่ fix ไว้ที่ แปดสิบ บาททุกใบ ไม่ว่าจะเลขสวยแค่ไหน หวยชุดใหญ่แค่ไหน ก็ราคาเท่ากันหมด ทำให้ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันในการเข้าถึงเลขที่ต้องการ และไม่ต้องจ่ายแพงเกินจริงอีกต่อไปครับ เหตุผลข้อที่ สาม คือ ความน่าเชื่อถือและความปลอดภัย เมื่อคุณซื้อสลากดิจิทัล ข้อมูลการซื้อทั้งหมดจะถูกบันทึกไว้ในระบบของกองสลากอย่างปลอดภัย ทำให้หมดปัญหาเรื่องสลากหาย สลากปลอม หรือการถูกโกง ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่คุณต้องเจอเมื่อซื้อสลากใบปกติ นอกจากนี้เมื่อคุณถูกรางวัล ระบบจะแจ้งเตือนและโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีของคุณโดยอัตโนมัติทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการไปขึ้นเงินเองที่กองสลากเลย สะดวกและปลอดภัยมากครับ จากที่เราได้วิเคราะห์ถึงเบื้องหลังของความนิยมในสลากดิจิทัลกันไปแล้วนะครับ ผมอยากพาคุณย้อนกลับมาดูที่ผู้โชคดีกันอีกครั้ง เพื่อดูว่าการถูกรางวัลใหญ่ของพวกเขานั้น เป็นเรื่องของโชคชะตาล้วนๆ หรือมีเทคนิคอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่ ลองดูที่ตัวอย่างของพนักงานขับรถอบต ที่ถูกรางวัล หก ล้านบาทจากลอตเตอรี่ใบเดียวดูสิครับ ถ้าเราสังเกตจากเลขที่เขาซื้อในงวดนั้น จะเห็นว่าเขามีเทคนิคการซื้อที่น่าสนใจอยู่พอสมควรเลยครับ เพราะนอกจากเลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว เขายังซื้อเลขท้าย สอง ตัวอย่าง เจ็ดเจ็ด และเลขอื่นๆ ที่ดูเหมือนว่าจะซื้อแบบดักหน้าดักหลังไว้ด้วย นั่นทำให้เขาได้รับโชคสองชั้นในงวดเดียว อีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเศรษฐี หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาทครับ เขาเลือกที่จะซื้อสลากเลขเดียวกันถึง ยี่สิบเจ็ด ใบ ซึ่งในอดีตการจะทำแบบนี้ได้นั้นเป็นเรื่องยากมากๆ เพราะการจะหาหวยชุดที่มีเลขตรงกันจำนวนมากขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และถ้าเจอก็อาจจะต้องจ่ายในราคาที่แพงกว่าราคาปกติมาก แต่ด้วยสลากดิจิทัล เขาจึงสามารถกดซื้อเลขที่ต้องการได้เลยทันทีที่ระบบเปิดขาย เทคนิคเหล่านี้อาจจะไม่ได้การันตีว่าคุณจะถูกรางวัลนะครับ เพราะการเสี่ยงโชคยังไงก็ต้องอาศัยโชคเป็นหลักอยู่ดี แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ การเข้าถึงสลากดิจิทัลทำให้ผู้ซื้อมีโอกาสที่จะวางแผนในการซื้อได้มากขึ้นครับ จากที่เคยต้องเลือกจากเลขที่มีจำกัดตามแผง ตอนนี้เราสามารถเลือกเลขที่ชอบ และซื้อได้ตามจำนวนที่เราต้องการทำให้การซื้อหวยไม่เป็นแค่เรื่องของการสุ่มอีกต่อไป แล้วคุณล่ะครับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวและเทคนิคเหล่านี้แล้ว คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการถูกหวย เป็นเรื่องของโชคชะตาหรือการวางแผนกันแน่ มาถึงช่วงสุดท้ายของพอดแคสต์ตอนนี้แล้วนะครับ เราได้เดินทางผ่านเรื่องราวของผู้โชคดีหลายคน และได้เห็นแล้วว่า ความโชคดีในยุคดิจิทัลไม่ได้จำกัดอยู่แค่การถูกรางวัลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสะดวกสบาย ความน่าเชื่อถือ และราคาที่ยุติธรรมด้วย เราเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของเศรษฐีใหม่ที่ถูกรางวัล หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาท จากการซื้อสลากดิจิทัล เพียงเลขเดียวถึง ยี่สิบเจ็ด ใบ ซึ่งตอกย้ำให้เห็นว่าการเข้าถึงหวยชุดในราคาที่สมเหตุสมผลนั้นเป็นไปได้แล้ว จากนั้นเราก็ได้ฟังเรื่องราวสุดประทับใจของแม่ค้าร้อยพวงมาลัย ที่ถูกรางวัล สิบสอง ล้านบาท แต่ยังคงเลือกใช้ชีวิตแบบเดิม และแสดงให้เห็นว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นเรื่องของการได้อยู่กับคนที่รัก และการได้ทำในสิ่งที่รัก และปิดท้ายด้วยเรื่องราวของพนักงานขับรถอบต ที่โชคดีสองเด้ง ซึ่งสะท้อนความซื่อสัตย์ที่ยังคงมีอยู่ในสังคมปัจจุบัน ทุกเรื่องราวที่เราได้เล่ามานี้มีจุดร่วมเดียวกัน คือสลากดิจิทัล ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เข้ามาแก้ปัญหาหลาย ๆ อย่างในวงการหวย และที่สำคัญคือได้มอบทางเลือกให้กับทุกคน หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว ผมหวังว่าคุณจะเริ่มมองเห็นว่าความร่ำรวยและความสำเร็จทางการเงิน ไม่ได้มาจากโชคลาภหรือความบังเอิญเลยครับ แต่มาจากวินัยที่คุณเลือกสร้างขึ้นในทุกๆวันต่างหากสำหรับข้อมูลที่เรานำมาเล่าในตอนนี้ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆ จากช่องอมรินทร์ทีวีด้วยนะครับ ถ้าเรื่องราวนี้โดนใจ และคุณอยากส่งต่อแนวคิดดีๆ ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ให้ใครสักคน อย่าลังเลที่จะแบ่งปันเรื่องราวตอนนี้ไปให้เขาฟังนะครับ เพราะการลงมือทำเพียงเล็กน้อยที่มาในเวลาที่ใช่ อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา เพื่อสนับสนุนให้เรามีโอกาสสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ต่อไป อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม พร้อมเปิดการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวใหม่ๆจากเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเคยมั้ยพอดแคสต์สวัสดีครับ